เป็นยังไงบ้างคะเสี่ย ลุคเนี้ย เสี่ยชอบไหมคะ
หนูกิ๊กเนี่ย ก็เด็ดที่สุดเลยนะเสี่ยเนี่ย ยังไม่เคยเจอใครเด็ดเท่าหนูมาก่อน
เด็ดกว่านี้อีกนะคะ
จ้ะ
เป็นยังไงบ้างคะเสี่ย บริการหนูเนี่ยพอใจเสี่ยไหมคะ
พอใจสิจ๊ะ พอใจมากเลยล่ะ หนูเนี่ยสุดยอดมากเลยนะ
ปากหวานจังเลยนะคะ ยังไง เสี่ยก็มาใช้บริการหนูบ่อยๆนะคะ
จ้ะ งั้น เสี่ยขอกลับก่อนนะ เดี๋ยวเสี่ยจะกลับมาใหม่
ค่ะเสี่ย
ที่รักมาทานข้าวได้แล้วค่ะ เดี๋ยวอาหารเย็นหมดเดี๋ยวคุณไปทำงานสายนะ
ครับ โห อ้าย น่ากินมากเลยอ่ะเออที่รักทำไมกับข้าวช่วงนี้ดีจัง ที่รักไปเอาเงินมาจากไหนเหรอ
พอดีว่าฉันทำยอดขายได้เยอะค่ะ เจ้านายก็เลยให้โบนัสฉันหนักเลย
โห ดีจังเลยอ่ะงั้นผมจะรีบเก็บเงินแล้วเราสองคนจะได้มีเงินเก็บไปเยอะไง
ค่ะ แต่ตอนนี้คุณทานข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวอาหารเย็นหมด
ครับ อ่ะนี่ของคุณ ร้อนจังวะ
เออมึง เมียไอ้เจมมันทำงานอาชีพนี้จริงๆเหรอวะ
นั่นดิแต่ในคลิปนี้ก็เมียมันจริงๆนี่หว่ากูไม่อยากจะเชื่อเลยอะ
แล้วมึงคิดว่าไอ้เจมมันจะรู้เรื่องที่เมียมันทำงาน OnlyFans หรือเปล่าวะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันอะมึงก็ลองถามมันดูดิ
ไม่กล้ามึงนั่นแหละเป็นคนถามไปลอง
มีอะไรวะ
เออคือ อีปายมีอะไรจะถามมึงอะ
เอ้าโยนให้กูซะงั้น เออพวกกูสองคนอยากจะถามมึงว่าเมียมึงทำงาน OnlyFans เหรอวะ
ฮะ พวกมึงจะบ้าเหรอวะ เมียกูทำงานขายของทั่วไป ไม่ทำแบบนั้นหรอกพวกมึงใส่ร้ายเมียกูใช่ปะ
ก็พวกกูสองคนเห็นคลิปเมียมึงในกลุ่มลับนี่ก็เลยลองถามดูว่า
เฮ้ยไอ้เจมส์ ปกติเนี่ยอนาคอนด้ากูไม่เคยตื่นนะเว้ย เมียมึงเนี่ยก็เด็ดไม่เบาเลยนะกูเห็นเนี่ยอนาคอนด้ากูตื่นทันทีเลยว่ะ
กล้อง
กล้าต่อยกูเหรอวะฮะ หัดเล่นโซเชียลซะบ้างนะจะได้ทันคนเขาบ้าง อ้าวดูนี่
ไม่กูไม่ดูมึงใส่ร้ายเมียกูใช่ปะ
หยุดหยุดหยุดไปไปทำงานได้แล้วกล้องไปไปไป ไป
รอกูด้วย
ไม่จริงอ่ะพวกมึงใส่ร้ายเมียกู โถ่ย
เฮ้ยพี่ พี่ไปโดนอะไรมาเนี่ยทำไมหน้าเป็นแบบเนี้ย
เปล่าหรอกครับ มีเรื่องอะไรกล้องแน่นอนอ่ะ
พี่ไปมีเรื่องกับเขาทำไมปกติพี่ไม่เคยมีเรื่องกับใครนี่
ก็เถียงกันเรื่องไร้สาระแล้วนี่จะไปทำงานแล้วเหรอ
ค่ะพอดีว่าทางบริษัทมีประชุมด่วนนะคะฉันต้องไปแล้วนะคะ
ครับ
ว้าว เต้น เต้นเลยจ้ะหนูเต้นเยอะๆแบบเนี้ยเสียชอบชอบ หนูเนี่ยเซ็กซี่มากเลยนะ อ้าวนี่คุณ คุณก็มาด้วยเหรอ นางหนูเนี่ย สงสัยจะอยากได้สวิงกิ้งนั่นมาทีเดียวสองคนเลย ทำอะไรกันอ่ะ นู่นไง ถ่าย OnlyFans อยู่อ่ะ คุณเห็นไหมโทรศัพท์กำลังไลฟ์สดอยู่เลยนะ นี่คุณมาคุณยังไม่รู้อีกเหรอ แต่ก็ช่างเถอะ นางหนูเนี่ย เด็ดมากเลยนะ
สนุกแน่ มึงไม่อายบ้างเหรอวะฮะทำแบบเนี้ยมึงมีผัวนะเว้ย
พี่เจมส์ฉันขอโทษ
นี่คุณถ่ายละครกันอยู่เหรอ ผมขอเล่นด้วยคนสิ น่าสนุกดีอ่ะ
ละครบ้านมึงดิชีวิตจริงเว้ยมึงออกไปนะกูจะเคลียร์กับมันออกไปดิอื้อไม่จะโดน
ครับไปไปไป
พี่เจมส์ฉันอธิบายได้นะ
อธิบายอธิบายเลยอ่ะ
คือที่ฉันทำแบบนั้นน่ะเพราะว่าอนาคตเราสองคนฉันหาเงินมาจ่ายค่าบ้านค่ากินถ้าฉันไม่ทำแบบนั้นแล้วเมื่อไหร่เราสองคนจะมีชีวิตที่ดีล่ะ
อนาคตตัวมึงเองอะดิกูต้องการคนที่ค่อยๆเก็บค่อยๆสร้างไม่ใช่คนที่หาเงินทางลัดแบบมึงอะ
พี่เจมส์ฉันขอโทษพี่อภัยให้ฉันนะฉันจะเลิกทำอาชีพนี้
เราเลิกกันเถอะคนที่เอาไปทั่วแบบมึงอะสงสัยตรงนั้นคงคุ้มหมดแล้วมั้ง
พี่เจมส์